ตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มา วาสนาพอแต่คนกี่ตัว อักผู้ใดก็มีแต่คนสัวสัว เชื่อเขาตัวหัวใจอยู่บ่เศร้า อักเขาหลายจนบ่เหมือนตา กันเลยถึกทิมปานมาหัวเนา เหตุดีซ้ำใดเขาก็ยังบ่เอา เอ็นเฮาเป็นแค่ของตายที่ผ่านมาสิคิดว่าฝัน ก็ให้มันผ่านไป เมื่อนี้สิเป็นคนใหม่ สิบ่ใจง่ายคนต่อแล ไปตายทั้งใดกับไปสุขผู้ใส่ลายใจสิบ่เอาไปเฮ็ดแนว เมื่อนี้กูเจ็บพักแล้ว สู่ยามาแอวให้กูเสียใจ สิคิดว่าแค่มา มาหยอก หลอกให้หักแล้วมันก็จากไปแค่เจ็บก็คงบ่ตายกูยังหายใจอยู่
เป็นยังไงฮะคุณป๋อง
โอ้โห ทุกอย่างมัน perfect หมดเลยฮะ
จริงเหรอคะ
จริงฮะโอ้โหผมแบบอยากแสดงความแบบเอ่อแบบใกล้ชิดได้ไหมฮะ
ไม่ต้องหรอกอยู่ตรงนี้ใกล้ๆแหละไม่ไกลมากไม่ได้
ครับ เอาไปห้าหมื่นตัวนี้อยากซื้อที่
เอาไปเลยพี่พ่อ
เมื่อสักครู่คือเพลงอะไร
แค่หมามาหยอกค่ะ
แค่หมา
หอมนะวันหลังหอมบอกพี่หน่อยนะว่าน้องร้องเพลงชื่อว่าอะไร โอ้โหนี่เมื่อกี้หน้าชาเลยนะ
เมื่อกี้นึกว่าอ้าวเล่น เอ็ม วี อยู่เลย
กำลังจะถามเลยว่าแต่งเพลงนี้นี่มาเพื่อใครหรือเปล่า
ก็เปล่านะคะก็เหมาะพอดีเลยอ่ะ
เออ
ความหมายในเพลงคือแบบว่า
ความหมายก็คือเหมือนแบบอกหักเสียใจ
อืม
กับกับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มาหลอกเรา
แต่ก็คือเราก็แบบปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไรหรอกแค่หมามาหยอกอะไรอย่างเงี้ย
เออ เอ
อ๋
ค่ะ
อ
อ
เอา
เพลงนี้นี่ปล่อยออกมานานแค่ไหนแล้วครับ
หนึ่งเดือนค่ะ
หนึ่งเดือนแล้ว
ค่ะหนึ่งเดือนแล้ว
ยอดวิวเป็นไงมั่ง
สามล้านกว่าวิวแล้วค่ะ
โอ้ย
เออ แล้วกำลังโตขึ้นเรื่อยๆโอ้โหคนมาดูขึ้นเรื่อยๆเลยที
ครับ
เอ
เดียว
ค่ะ
นะฮะ
อเวลาปล่อยเพลงอะไรมาเห็นยอดวิวดีตลอดเลยอ่ะ
ค่ะก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งก็ขอบคุณ
ครับ
เอฟ ซี ด้วยค่ะ
เออ
คุณป๋องได้ดูหรือยังครับ
ยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปจะรีบดู
โอ้ยพี่เอเข้าหนงเข้าเน็ตไปที่ไหนล่ะทุกวันนี้ปิดคอมยังถอดปลั๊กอยู่เลย
ครับ
ไม่รู้เรื่อง
ผมก็ผมไม่กล้าปิดกลัวผิดกลัวมันเจ๊ง
เอ
เออ
อ
ถอดปลั๊กเอาง่ายกว่า
ถอดปลั๊กเลย
ชัตดาวไม่รู้จักหรอกเออดึง
ใช่ครับ
เออ
ปลั๊กออกเออ